มาลองอ่านข่าวภาษาไทยกันดูหน่อยนะครับ เหมือนจะง่ายแต่ต้องลองดูนะครับ ดูซิว่าภาษาไทยคุณเป๊ะแค่ไหนครับ 3 2 1
กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือน จะเกิดพายุร้อนในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ช่วงค่ำคืนนี้ขอให้ประชาชนในพื้นที่ดังต่อไปนี้ระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนอง ภาคเหนืออำเภอแม่ริม จังหวัดน่าน อำเภอฮอด จังหวัดเชียงราย อำเภอภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อำเภอราศีจังหวัดศรีเกษตร อำเภอจังหวัดราชสีมาว่าจะบอกทางนี้ประชาชนสามารถติดต่อที่สายตลอด 24 ชั่วโมง โอ้โห เหนื่อย โอ้โห หายใจแทบไม่ทัน มันยากจริงนะ ต้องลองดูทุกคน ยากจริง โอเค ไปแล้ว มันยากจริง เกือบหายใจไม่ทัน ไปแล้วทุกคน ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า ลองอ่านข่าวดูว่าตัวเองเป็นไงบ้าง ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย เฮ้ย